คือถ้าเราพยายามเราเราแบบอดทน แล้วก็ฝึกฝนคอยพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาตรงนี้มันจะช่วยได้จริงๆ เราก็จะประสบความสำเร็จตรงนี้เองนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อกิรติอัศวเวชมงคลนะคะ อายุ สามสิบเอ็ด ปี เป็นเจ้าของร้าน Wolf Croissanterie ค่ะ ตอนแรกจริงๆแล้วเนี่ยมายคือเหมือนขายเค้กออนไลน์อยู่ ก็เป็นคนชอบทานครัวซองอะค่ะ แล้วก็สมัยนั้นเนี่ยยังไม่ได้มีร้านครัวซองเยอะเหมือนในปัจจุบันนี้ เราก็เลยเหมือนเลือกในสิ่งที่เราชอบทานขึ้นมา แล้วก็เอามาทำเป็นร้าน มายเคยเรียนอยู่ที่เลอกอนองเบอร์ดูซิซึ่งตอนนั้นเนี่ยเรียนคลาส Art of Boulangerie แล้วก็เรียน Professional Thai Cuisine สอง คลาส เสร็จแล้วพอหลังจากเรียนจบเนี่ยเราก็นำมาฝึกฝนแล้วก็มีการปรับสูตรให้มันเป็นสูตรเฉพาะของตัวเองขึ้นมา signature ของเรานะคะก็คือจะเป็นตัวครัวซองเนี่ยแหละ แต่ว่าของเราเนี่ยมันจะมีไส้เยอะมากเลย ก็คือถ้าเทียบตอนนี้แล้วก็ประมาณ ยี่สิบ ไส้รวมทั้งคาวและหวาน ถ้า signature ที่เป็นรสคาวของเราก็จะมีเป็นทรัฟเฟิลชีสแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นคานิมิโซะเป็นมันปูใส่เนื้อปูก้อน แล้วก็มีไข่อิคุระข้างบน แล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด มันจะเป็นเหมือนฟิวชั่นที่แบบเราลองหาที่ไหนไม่ได้เลยนะคะ เมนูจากน้ำเชื่อมมิตรผลวันนี้นะคะมายเลือกเป็นตัว Coffee Macadamia Croissant นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีส่วนประกอบของตัว Coffee Cream ข้างใน ด้านบนจะเป็นคาราเมลที่เราทำมาจากตัวน้ำเชื่อมมิตรผล สุดท้ายด้านบน top ด้วยถั่วแมคคาเดเมีย ด้วยความที่น้ำเชื่อมมิตรผลนะคะ มีความคงตัวค่อนข้างดี มีความหวานที่เสถียรนะคะ ใช้งานสะดวกรวดเร็วนะคะ ประหยัดเวลาระดับความหวานเนี่ยมันมีความคงที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ง่ายต่อการนำไปทำ Product อื่นๆต่อจากตัวขนมอะค่ะ จากเหตุการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานะคะ จริงๆแล้วเนี่ยก็คืออย่างแรกเลยเราคือเราต้องปิดสาขาที่ลีโดไป แล้วตอนนี้คือเราย้ายกลับมาทำที่ลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด หรือที่ครัวการผลิตของเรา ซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่ามีผลกระทบยังไงบ้างก็คือข้อแรกอาจจะเป็นข้อดี คือลูกค้าได้ทานของที่ใหม่สดจากเตา เพราะว่าเมื่อก่อนเราจะทำอบที่ลาดพร้าวแล้วก็ส่งไปที่ลีโด แต่ทุกวันนี้คือลูกค้าเนี่ยสามารถรับที่หน้าครัวได้เลยนะคะ ส่วนในเรื่องของอื่นๆเนาะมันก็จะมีผลกระทบเรื่องแบบเราก็ต้องมีความระมัดระวังมากขึ้น เราไม่สามารถมีที่นั่งให้ลูกค้าได้ ลูกค้าก็จะเหมือนทุกอย่างก็ต้องเป็นแบบ take away กลับหมดเลย แล้วก็จะมีในเรื่องของความมาตรการในการรักษาความสะอาด ความปลอดภัยทุกอย่างที่ต้องเข้มงวดมากขึ้นสำหรับคนที่อยากจะเริ่มทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ อย่าเพิ่งท้อเนาะ คือตอนแรกเนี่ยมันอาจจะแบบขรุขระลูกค้าอาจจะไม่ค่อยมีหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตรงเนี้ยเราก็ผ่านมาแล้ว แต่ว่าคือถ้าเราพยายามเราอดทน แล้วก็ ฝึกฝนคอยพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาตรงนี้มันจะช่วยได้จริงๆแล้วมายเชื่อว่าสักวันหนึ่งอะค่ะทุกคนอื่นเขาก็จะเห็นแล้วก็เหมือนเราก็จะประสบความสำเร็จตรงนี้เองต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่คอยสนับสนุนร้าน Wolf Croissanterie นะคะลูกค้าบางท่านแบบว่าขับรถมาไกลมากแล้วเราเข้าใจว่าร้านของเราเนี่ยอยู่ค่อนข้างลึกขอบคุณจริงๆทางเราก็จะพยายามทำของที่ดีๆออกมาให้ทุกท่านได้ทานกันนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ